機動戦士 Gundam: Battle Operation ツー。
อ๋อเซต้าลงน้ำได้ใช่ไหมหมดหมดเว็บไรเดอร์ลงได้ครับลงได้ลองมาแล้ว ลงแล้วไม่มีผล เอ่ออะไรเลย มีสภาวะเหมือนกับขี่อยู่บนฟ้าเหมือนเดิม แปลว่าลงน้ำก็มีผลอะไรอ่ะ แค่ในโหมดนั้นเท่านั้นนะแต่ถ้าเป็นโหมดหุ่นก็โดนผลกระทบดามช้าอยู่ดี พวกซีต้าถ้าจะลงน้ำต้องเปลี่ยนร่าง อะไรเอากันแท้งแต่งให้มีขามันไม่ใช่ Gundam เบเกอร์จะได้มาแต่งหุ่นได้ ใช่ไหมบูเตนี่กาวไทยยังขึ้นได้เลยใช่ นั่นแหละมันแต่ง easy ให้ขึ้นอวกาศได้ก็มี เอ่อว่าแต่ลองยิง beam ในน้ำอย่างยิงแล้วครับได้ผลเหมือนกับปกติเลยอานุภาพ beam ไม่มีผลในเกมเลยอ่ะ
いざ戦場へ。
ซะงั้น อะไรวะเฮ้ยปกติยิง beam แล้วโดนน้ำอ่ะ beam อานุภาพมันจะลดลงไม่ใช่เหรอวะอันนี้แม่งยิง beam แล้วอานุภาพยังเท่าเดิมอ่ะจากตัว gunner ของพี่นะเอออานุภาพยังเท่าเดิม แต่ถ้าเป็นธรรมดานี่ก็ไม่รู้
お仕事の時間だよ。モビルスーツ順次発進。
ไปเราหุ่นใต้น้ำกับหุ่นบนฟ้าเนี่ยไหนมันจะเหนือกว่ากัน ถ้าคนลงน้ำเป็นยังไงก็ไม่เป็นยังไงครับมันลงน้ำไม่ตามปกติเลย จนอยากจะด่าเกมเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยเออเอาจริงๆเป็นไปไม่ได้ ไหนดีใครหรือจะมาสู้หุ่นบนฟ้าของเรา
中継地点の敵が制圧。
ลงน้ำได้ไม่แคร์เลยเนี่ยรอบเนี้ย มันลงน้ำไปแล้วมันลงน้ำไปแล้วเสร็จแน่มึง มึงอยู่ไหน เอออยู่นี่กันอยู่นี่กันเหรอ
中継地点制圧したよ。
บินแล้ว
中継地点制圧したよ。
บินแล้วบินแล้ว ไม่ใช่ มองลำบากจริงอะเฮ้ยแต่ไฟเห็นชัดนะเออไฟทางนั้นเห็นชัดเลย เรานี่เป็นอากาศยานเลยวันนี้
味方が敵をマーキングしたよ。
มิไซ
味方が敵のモビルスーツを味方が敵をマーキングしたよ。
ทีมเราก็มี flipper คอย mark ไว้ด้วยนะโห
中継地点
หุ่นใต้น้ำ
したよ。
ล่องหนได้แต่เจอ flipper ก็ล่องหนไม่ได้แล้วอ่ะ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
โอ้อยู่ในนี้มีอีกสองตัวเลย ลงน้ำแล้วนะ เราลงน้ำแล้วนะ
攻撃が来るよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。
โอเค เฮ้ยแต่พอลงน้ำแล้วบินไม่ได้นะเว้ยเออลงน้ำแล้วดับเลยกดบินไม่ได้ต้องขึ้นบกก่อน เฮ้ยอักไก่อักไก่กูเบรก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 เอออย่าอย่าอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนอืม
味方が敵をマーキングしたよ。
หุ่นบินได้อย่าลงน้ำดีที่สุด
モビルスーツを撃破。
บินแล้วดับเลย
敵のモビルスーツを撃破。味方がやられたよ。味方が敵をマーキングしたよ。
โดนนั่นแหละ อีซ้าย
敵のモビルスーツを撃破。攻撃支援が実施されるよ。
อย่าเนียนอย่าเนียนเพื่อนอย่าเนียนอ้าวโอ้โหระเบิดระเบิดระเบิด
中継地点
เออ
制圧したよ。まだまだ戦闘に問題ないダメージだよ。後方部隊から支援攻撃が来るよ。味方がやられたよ。攻撃終了だよ。あっちゃー、支援砲撃失敗だね。
มันมาแล้ว <laughs> ความบินได้นี่มันขี้โกงจริงๆเออล่วงโอ้โห
ああ、モビルスーツがもう
โอ้ยโดนยิงล่วง <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
されるよ。支援エリアから退避成功。ああ、やられちゃった。後方部隊から支援攻撃が来るよ。攻撃終了だよ。あっちゃー。
มีตู้มาใหม่หรือเปล่ามีครับมีหุ่นนางเอกของซีต้าอืม
出力の場所と方法を選択してね。
พระเอกก็มานางเอกก็มา
味方が敵のモビルスーツを撃破。
มันไม่มีใครลงน้ำแล้วว่ะ <laughs> บอกกูลงน้ำกูก็โดนไอ้บ้าบินได้มันเล่นเอาอย่างเงี้ยเหรอ เอ้ย
まだまだ戦闘に問題ないダメージだね。
ขึ้นไม่ทัน ยิงนั่นแหละ missile
敵のモビルスーツを撃破。味方がやられたよ。味方が敵のモビルスーツ。味方がやられたよ。
Missile กูอยู่บนฟ้าทำอะไรกูไม่ได้หรอกวันนี้
そうだね。
เออ
敵のモビルスーツを撃破。味方が敵のモビルスーツを撃破。味方が敵をマーキングしたよ。
ในเกมหุ่นใต้น้ำได้เปรียบ <laughs> อย่าลืมว่ามีหุ่นบนฟ้าอยู่ใช่ไหมหุ่นบนฟ้าไม่ได้เปรียบกว่าอีก
味方が敵のモビルスーツを撃破。
โอเคลงน้ำมาเล่นบ้างดีกว่า
味方が敵をマーキングしたよ。
ลงน้ำมาเล่นบ้าง เบื่อบนฟ้าแล้วขี้โกงเกิน
結構ダメージ上がってるよ。味方が敵をマーキングしたよ。作戦残り時間にふんだよ。拠点の重要度が上昇したよ。
เห็นไหมเห็นไฟเซ็นเซอร์ชัดเลยอ่ะไอไฟบอกสถานะ
敵のモビルスーツを撃破。味方がやられたよ。味方が敵をマーキングしたよ。
อย่าอย่า
味方がやられたよ。
อ่า โอเค
味方がやられたよ。攻撃が来るよ。
<laughs> เรียบร้อยได้อีกตัวละ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เฮ้ยลงน้ำดิเก่งจริงลงน้ำไปเลย
油断しないでね。
<laughs> เออเราแม่งได้เปรียบจริงๆอ้าวอาไก่มันลงน้ำไปแล้ว ลงน้ำเหรอเพื่อน เรียบร้อยอ่า <laughs> หุ่นลงน้ำไม่น่าสนของจริงต้องรถถังโอเคแต้มห่างแล้วเดี๋ยวพี่ไปลองเล่นรถถังดูแล้วกัน <laughs> ยังไม่ได้ลองเลยตายแล้วนะ เออ จะลง พี ห้า ไหมน่าจะว่าจะซื้อ ยังไม่รู้ครับทางเกมยังผู้พัฒนายังไม่ประกาศว่าจะเอาลง พี ห้า ไหมเออยังไม่ประกาศ
いってらっしゃい。
อ๋อ อ๋ออย่างงี้นี่เอง โหมดน้ำจะไม่มีรถถัง ไม่เห็น เออว่าอยู่แปลกๆ ไม่เจอรถถัง
作戦時間
โหมดน้ำจะไม่มีพวกรถถังครับ
終了。
อืม ต้องเป็นโหมดธรรมดา
私たちの勝ち。
โอเค
今回の戦闘報酬だよ。
อย่าไปใช้บ่อยแล้วกันหุ่นตัวเนี้ย <laughs> เออใช้บ่อยเดี๋ยวไม่มีคนบอกกูไม่เล่นแม่งแล้วในน้ำเนี่ยอะไรเงี้ยเออ กูเอาไปบกเหมือนเดิมดีกว่าไงแซ่เลย